สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาสาธิตการประกอบเครื่องปั่น MARA นะครับ รุ่น หนึ่งสองหกแปด นะครับ อ่าขั้นแรกนะครับ เราจะใส่โถโถปั่นใหญ่นะครับ เข้าไปนะครับ ก็จะมีร่องอยู่ตรงนี้เนาะ ก็ใส่เข้าไปนะครับ ให้ตรงกับร่องตรงนี้ก่อน แล้วค่อยหมุนไปทางด้านซ้ายมือนะครับ ให้ทางแท็กนะครับ ให้สุดนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ตัวใบมีดบดสับนะครับ สมมติเราใช้ใบมีดบดสับเราก็ใส่ใบมีดบดสับเข้าไปนะครับ อ่า ใส่ให้มันลงร่องเข้าไปอย่างนี้นะครับ ตัวฝาโถนะครับ ก็ใส่เหมือนกันเลยนะครับ เอาตัวตัวเล็กๆเนี่ยครับ ฝั่งนี้ หันออกไปด้านนอกนะครับ แล้วก็ กดให้สุดนะครับ ถ้ากดไม่สุดมันจะไม่ปั่นนะครับอ่า สมมุติว่าเราใส่ไปไม่สุดนะครับ เป็นอย่างนี้ มันก็จะไม่ปั่นนะครับ กดปั่นก็จะไม่ปั่น เพราะว่าเป็นระบบ safety ของเครื่องนะครับ ถ้ากดสุดมันก็จะปั่น นะครับ โอเค ส่วน ตัว ใบมีด อันนี้นะครับ ตัว ใบมีดชนิดต่างๆนะครับ พร้อมกับตัวก้านเนี่ยเราก็ใส่เหมือนกับตัวใบมีดอันนี้เลย ก็คือใส่ให้มันลงสุดนะครับ อ๋อ ตัวใบมีดนี้นะครับ ถ้าเวลาใส่นะครับผม เวลาใส่เข้าไปเราต้องใส่ให้เข้าสุดนะครับ ก็คือใส่ด้านซ้ายนี้ก่อนนะครับ ตัวแง่งฝั่งนี้เนาะ ใส่เข้าไป อ่าแล้วก็กดให้สุดนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ต้องกดลงสุดนะครับ ถ้าเรียบเนียนเสมอ อันนี้คือเข้าสุดแล้วนะครับ โอเค แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ปิด ปิดตัวนี้เลยนะครับปิดตัวฝากดปั่น ทำงานได้ปกตินะครับ ต่อไปเป็นตัว คั้นโถคั้นน้ำส้มน้ำมะนาวนะครับ เวลาใส่นะครับ ผมก็เอาด้านยาวนี้นะครับ ที่ไม่มีหยักอย่างนี้เนาะ ด้านยาวอย่างนี้ไว้ด้านนอกนะครับ หันออกนอกตัวนะครับผม ก็บิดเข้าไป นะครับ ให้ตรงร่องเนี้ยกับตัวโถชิดแนบชิดกันสนิทนะครับผมแล้วถึงค่อยใส่หัวอย่างนี้นะครับ ก็ต้องหมุนให้ลงร่องนะครับ ถึงจะกด อย่างนี้นะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็จบการสาธิตเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากนะครับที่รับชม อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ